สักอย่างนี้อ่านไม่ออกอ่ะอ่านไม่ออกจริงๆนะเนี่ย
ห้าร้อย
ไหนอ่ะ
เอาแว่นขยายดิ
ไหนห้าร้อยจริงก็บอกดู
ขายเอ่อเก้าเก้าเก้าอะไร
อันนี้อะพระด้านหลังไอ้อ้ำเนี่ยพระด้านหลัง
อ๋อใช่ใช่ใช่
ดูสิอ้ำอ้ำ
เออใช่
ดูหน่อยอ้ำ
ข้าลืมดู
ไม่ได้ดูผ้าของเขา
มีพระทองคำด้วยเหรอ
อืมไม่มีนะครับอันนี้พี่ดูแล้ว
ใช่
ตอนนี้สมณเณรอ้ำเช็คแล้วราคาที่สูงที่สุดที่เจอราคาเท่าไหร่ครับ เฉพาะของอ้ำของอ้ำอ่ะ
สมณเณรอ้ำ
ล้านครับ
ล้านเท่าไหร่
เอ่อ ล้านสี่แสนมั้งครับ
ล้านสี่แสนสุดยอด ถ้าเกิดเรา
วันนี้ผมได้
ค้นหาไปเรื่อยๆ
ผมได้เงิน
กรุสมบัตินี้นี่
เงิน วันนี้ผมได้
เป็นสิบล้านเลยเนี่ย
อัน
ตัว
ใช่ครับ
อันนี้ผมได้เงินจากพี่บ้านร้อยหนึ่งแล้วก็อีกห้าสิบแล้วก็อีกยี่สิบตังค์ได้แค่อีกห้าสิบบาท
ตังค์ยังไม่ได้ถึงห้าสิบเลย
ตังค์ได้กี่บาท
ตอนนี้สามเณรบาสกำลังดูหลวงพ่ออะไรอยู่ครับ
พี่
อันนี้ดูพระปางนาคปกครับ
ปางนาคปก
กกกกหรือปกไม่รู้
ทองแท้ล้านปี
ตอนนี้เณรอ้ำกำลังดูหลวงพ่ออะไรอยู่ครับ
เอ่อ
เอาเก็บเลยไม่มี
เอ่อ พระ
ได้ตังค์
พระ พระอะไรนี่เนี่ยครับ
เอาพระ
เอาเอาแว่นขยายดิจะได้อ่านออก
อุ้ยพระแตกอ่ะพระอาจารย์ครับพระแตกบวรนิเวศ
พระแตก
พระ
วหารทอง
แยกไว้ แยกไว้ต่างหากพระชำรุดแยกไว้
พี่บาส
พระของขวัญนะครับ
อย่าไม่ได้ในคลิปพี่ดูแล้ว
พระทองคำ
นี่เหรอ
อืมมียี่สิบสามเลยเหรอมีธรารามด้วยมาแล้วมีงานนี่ลาเต้รวยกัน
ไม่ไม่
ที่เหลือง
อันนี้พี่หามโทษที
สองอันนี้ต้องใส่
อืมพี่บาสนี่พี่ดูยังฮะพี่ดูหรือยังอาจารย์อะไรไม่รู้.